สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วครับ กับเดี่ยวน้อยซอยเดิมพามา ย่างชมสวนนะครับผม มื้อนี้กะ สิพามาเบิ่งบักม่วงพี่น้อง บักม่วง ต้นดกดก อยากอยากถ่ายให้เบิ่งซื่อๆแหละพี่น้อง ต้นหนึ่งลูกหลายหลาย คันแม่นอยู่บ้านเฮานะพี่น้อง โอ้ ต้นเตี้ยๆทำเนี่ยครับพี่น้อง บ่มีหมากเด้บ้านเฮาอันนี้เบิ่งทีละพี่น้อง เต็มอยู่ เบิ่งทีละต้นน้อยๆไหมพี่น้อง พี่น้องเห็นว่ามันสิย้อนแสงไง เห็นว่าพี่น้อง เนี่ยต้นน้อยๆหนึ่งเด้นี่อยู่ใต้ พันธุ์อิหยังบ่พี่น้องเบิ่งบักพร้าวก็คือกัน ต้นน้อยๆเตี้ยๆ หางมีหมากมึงพี่น้อง มองเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้บ่แม่น นี่แหละพี่น้อง สวน อันนี้บ่แม่นหยังล่ะว่าหั่น <laughs> นะครับอันนี้สิพามาย่างชมสวน นี่เป็นบักม่วงพี่น้อง บักม่วงอิหยังวะ พี่น้อง ต้นน้อยๆหนึ่งดิ บักม่วงอิหยัง อันนี้บักม่วง ม่วงส้มม่วง บักม่วงหยังบุพี่น้องผมบ่ฮู้ เหมือนบ่เนี่ยพี่น้อง ทางนี้เออ แต่หัวจักอยู่ต้นนี้ ต้นนี้บักม่วงบักม่วงใหญ่บ้านเฮาล่ะนี่ บักม่วงแก้ว แต่บอกอันนั้นมันแก้วขมิ้นเฮ้ยหยังบุผมบ่ฮู้คือกัน พี่พี่น้องผู้ใดฮู้ก็ทักมาบอกผมได้เด้อันเนี้ยผมรู้จักอยู่บักม่วงใหญ่ บักม่วงแก้วบ้านเฮาบักม่วงใหญ่บ้านเฮาล่ะพี่น้อง อันนี้ก็กลับเข้าสวนเฮานะครับพี่น้อง สวนเฮาก็สิเป็นผักยี่หร่า พี่น้องตัดไป ครึ่งนึงแล้ว พามาเดินชมสวน นะครับ นี่สวนเฮาพี่น้องนี่ครับพี่น้อง ผมสิพาล่องมาตัดเบิ้งนะครับพี่น้อง นี่ครับวิธีตัดใบยี่หร่า นะครับ กะนี่พี่น้อง ตัด ตัดจังไงล่ะเดี๋ยวผมจะตัดจริงนะ ตัดออกกัน นี่พี่น้องก็สินี่ก็สิเว้นไว้ นี่ครับเว้นเว้นวางนี้ไว้นะพี่น้องก็สิตัดปุ๊บนี่ผมก็สิหยิบมานะครับอันนี้ก็สิเว้นไว้ตัดปุ๊บ เว้นไว้ประมาณจัก บางเนี่ยพี่น้องจักสองตางเสียครับ เนี่ยจากจากบางนี้มา เห็นพี่น้องแล้วก็เว้นมาบางนี้ สองสองตาพี่น้องมันก็สิแตกโป่งขึ้น นี่ผมก็สิจับเทียบ เห็นได้เป็นมัดเป็นมัดก็สิสร้างเป็นโล่นะครับพี่น้อง มี มือเดียวพี่น้องบ่มีผู้ทายให้นะครับผม ผมก็สิ <laughs> ติดติดขัดขัดจังหน่อยครับผมพี่น้องครับ บ่ว่ากันเนาะขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ก่อนนะครับผมอ่าอันนี้ผมก็ สิขอ อนุญาตตัดผักยี่หร่าก่อนเด้อพี่น้องนี่แหละครับ มันก็สิขันมันฟูจังสิจังสิเดี๋ยวพี่น้องตัดข้าวเดียวมันก็ได้โลสองโลนะครับนี่พี่น้องตัดแล้วนะครับที่ผมบอกไปบางหันนะครับนี่ มันเหลือประมาณ หนึ่งสอง สามสามตาเลยพี่น้อง มันก็สิประมาณนี้ครับ มันก็สิโป่งขึ้นอีกโป่งขึ้นอีกนะครับพี่น้อง ก็เหลืออันละสองสามตานะครับอย่างนี้ก็เหลือสองตานะครับพี่น้อง มันก็สิแท่งขึ้นแท่งขึ้น นะครับพี่น้องอันนี้ ตัดแล้วอยู่ในเข่ง ก็สิมัดเป็นกำจังซี่พี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็คือมัดเป็นกำครับผม นี่ครับ กำจังซี่มัดเป็นยางเพราะกำกำหนึ่งกับมัด ก็เลี้ยง เลี้ยงใส่เข่งพี่น้องนี่เขาก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงวนวนวนนะครับ เลี้ยงวน ก็จิ มันยี่สิบสามสิบกรัมก็เต็มเข่งนะพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นวิธีตัดยี่หร่านะครับพี่น้อง ครับผมผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นนะครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวหน่อยก็ขอฝากช่องด้วยนะครับ อย่าลืมติดตามกดใส่กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe น้ำเด้อพี่น้องเว้าเว้าเว้าติดติดขัดขัดนะครับผม <laughs> อย่าถือสากันนะพี่น้องเนาะอันไหนก็บ่ดีก็ขอโทษขออภัยนะครับผม กะเดี๋ยวหน่อยซอยเดิมกับบ่มีหยังมากมายนอกจากคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ